สวัสดีครับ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 ได้ยินเปล่าได้ยินไหม อืมอืมสักครู่นะ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับช่องแชททุกคน อืม สวัสดีครับช่องแชทสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเริ่มแล้วเริ่มแล้วไลฟ์ยังไลฟ์ยัง ได้ยังเริ่มแล้วใช่แหละใช่แหละมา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  แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ โอเคค่ะ โอเคมาเริ่มกันเลยครับ ก็คือผมมาเริ่มอยู่ที่บ้านแล้ววันนี้ <clears throat> มาเปิดไลฟ์อยู่นี่เลย เพราะว่าเราปิดข้างบนแต่เรามาเปิดข้างล่าง มาเปิดตรงนี้โอเคครับไป เราต้องเอาเอานี้ก่อนปะเอ้ยตกตกตกขอโทษ
เอ้ยน้องมึงอย่าเพิ่งไลฟ์มึงกลับ